ครับวันนี้นะฮะสวัสดีฮะเหมือนเดิมฮะ ก็มาดูฮะการเก็บผลผลิตนะของพริกเหลืองอินโดนะฮะ ว่าเป็นเช่นไรนะฮะเม็ดเน่าเม็ดเสียเอาออกไปนะฮะเก็บเหลืองแดงส้มนะเม็ดอ่อนจะเก็บมาเม็ดเขียวจะเก็บมานะฮะ วันนี้เรามาดูกันครับว่าการเก็บพริกเหลืองอินโดนะในกลุ่มของพี่ พี่สาวนะฮะสวัสดีครับพี่สาว สวัสดีครับพี่สาว
โอ้หาโมง
พี่สาวจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เก็บพริกแล้วนะฮะไม่นาน
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สี่เดือนนานไหมฮะ
ไม่นานค่ะแป๊บเดียวเนาะ
ไม่นานเลยนะฮะ ไวมากนะฮะ วันนี้วันที่สิบ
วันที่สิบค่ะวันที่สิบมีนาค่ะ
มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ เก็บผลผลิตนะฮะวันนี้ สวยนะฮะเหลืองแดงส้มนะฮะ
เหลืองแดงส้มค่ะพริกเหลืองอินโดของเรานะคะพริกเหลืองอินโดน้าชัยค่ะ
นี่ฮะ โอ้โหนะฮะ
นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
โอ้โหแดงเหลืองเหลืองส้มนะฮะสวยมากฮะน่ารักทุกคนคนนี้ก็น่ารักฮะเจ้าของ
ค่ะเจ้าของสวนพริกทั้งสวย
นะฮะน่ารักไปหมดเลย นะฮะแม่ไม้ป่ะเนี่ย
อ่าทั้งสวยพริกก็สวย
<laughs> นี่มาดูคนนี้ฮะกำลังทำอะไรงุ้งๆอยู่นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีน้องเมียเหรอครับ
มีครับ
รักน้องเมียไหมครับ
รักมากเลยครับ
รักมากเลยครับโอเคพี่มนต์สินีเขารักน้องเมียนะฮะจัดการนะฮะ อ่านะรีบหน่อยฮะเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ เดี๋ยวถือว่าเป็นภาพที่ดีนะฮะรอยยิ้มของทุกคนผลเขาเรียกว่าผลความสำเร็จนะฮะเกี่ยวกับตั้งมั่น นะฮะปลูกมันจนได้สี่เดือนจนได้เก็บพริกเหลืองอินโดนะฮะ ก็ถือว่าท่านใดอย่าช้านะฮะทักแชททักไลน์นะฮะ มานะฮะ รับลูกสวนอยู่นะฮะ มองเห็นน้องมี นั่งเสียใจเศร้า โศก เหมือนดังโลกทั้งโลกเธอแบกไว้ คนเดียว ใครหนอใจร้าย เฮ็ดน้องเมียอายจนสีดเสียว มาร้องไห้ อยู่คนเดียว พอได้เห็นแล้วใจอายแท้ โอ้น้องเมียเราเฝ้ามองทุกเช้าทุกค่ำคนอื่นเข้ามาเหยียบย่ำ สุดช้ำหัวใจเรือแสน ก่อนเอ่ยกอดคำ ที่พี่อายห่วงแหน เจ้าคงเจ็บ คงแค้น แม้นภัยช่างกล้าทำช้ำยี โอ้สงสารจัง อยากไปนั่งไกลๆเอาผ้าเช็ดน้ำตาให้แต่เกรงใจผู้เป็นพี่ อยู่ร่วมชายคาเห็นกันมาหลายปี ไม่เคยคิดเรื่องอื่นสักที แต่เมียนั่นสิไม่เข้าใจ เห็นไหมครับ สวยนะฮะ เหลืองแดงส้มนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ทักแชททักไลน์มานะฮะ ศูนย์หกห้าศูนย์แปดเจ็ดแปดศูนย์สามห้า ศูนย์หกห้าศูนย์แปดเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเก้าฮะ เบอร์ไลน์นะฮะ
นั่นมาสื่อในมัน
ยินดีรับนะฮะ ตอนนี้ช่วง